โอ้โห นี่เหรอ ดิกดิกดิกเหรอ ดุกดิกดุกดิกเหรอ มา มา แต้มที่สามมาแล้ว โอ้โห แบบแล้ว หัว หัว หัวหัวหัว โอ้โห อุ้ยหลุด โธ่ <laughs> มันจะกัดแต่ละตัว โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมและนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเก่งนะครับช่อง Fish Battle นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ทะแดน เห็นคิงคองตัวนี้ก็น่าจะรู้กันดีนะครับไทยนานาครับผม เขาปิดบ่อไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเขาลากปลาจากบ่อช่อนไทยเนี่ยครับ ลากไปใส่บ่อปลารวมนะครับก็ เลยมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ ปลาพักไปนานแล้วก็มาลุ้นกันว่ามันจะกัดดีหรือเปล่าแต่เมื่อเช้าเนี่ยฝนตก นี่ฝนเพิ่งหยุดไปนะ ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าจะรอดหรือจะแห้วนะครับ ก็มาติดตามผลงานกันนะครับวันนี้ว่าผมจะได้กี่แต้มนะครับว่าจะได้โทฟี่หรือเปล่า โอ้โหฝนเพิ่งหยุดไปบรรยากาศยังครึ้มๆอยู่เลยนะครับก็ สำหรับนาๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกก็รบกวนกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงวันนี้พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันแล้วครับผม Fish Battle ครับ ไปครับนะ ล่าปลากัน โอ้โห นี่เหรอ โอ้ รอฝนหยุดนี่เอง รอฝนหยุดนี่เองเหรอ โอ้โห แต้มแรกมาแล้วครับนี่ กัดไปยางอุ้ย ไปยางหัวแบก นะครับแต้มแรกไทยนานาหลังฝนตกนะครับนี่ เดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับ มา มา โอ้โห หายไปเลยโอ้โหตัวนี้เหมือนชะโด นี่ครับ อุ้ย อึ๊บ แต้มที่สองมาแล้ว แต้มที่สองมาแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้เกือบโลแต่ยังไม่โลนะ เดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนนะครับ เป็นโบนนะครับ hardcore นะครับเจ็ดฟุตหนึ่ง เอ็ม แอล นะครับ นี่ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ Action Fast ห้าถึงยี่สิบห้า กรัม weight เหยื่อนะครับ รอก Shimano Vanford ตัวดีตัวเดิมของเรา ซี สองพัน เอช จี นะครับ สาย พี อี หนึ่ง Super Lucky นะครับ สายหน้าสามสิบปอนด์เหยื่อปลายยางนะแล้วหัวจิกเจ็ดกรัมนะครับปลายยางแบกหลัง ตี ตีสีขาวมาพักแล้วกัดไปสองตัวแล้วก็ เงียบไปเลยนะครับเลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวมั้ง เฉียงเฉียงบ้าง ดิกดิกดิกเหรอ มา มา แต้มที่สามมาแล้ว ตุกติกตุกติก นี่ครับ อืม หัวเจ็ดกรัมนะครับปลายยางสีเขียวนะ นี่ แต้มที่สามมาแล้วจ้า ครับงั้นครับโอ้โหเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป โหแบกไม่เอาเลยนะ โอ้โหมากเลย อืม มาแล้วครับ เท็กซัส เท็กซัสริก อืม รอดมาได้นะเท็กซัสลิกนะครับนี่ปลาสามนิ้วนะ เดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับ ขึ้นละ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  เดินนะเดินไหม วิ่งไหม วิ่งไหมวิ่งวิ่งครับ อุ้ยหลุด โธ่ <laughs> กว่าจะกัดแต่ละตัว โอ้ กว่าจะกัดแต่ละตัวโอ้ย มันจะหลุดอีก โธ่ <laughs> อ่อนจริงๆ เบ็ดไม่ทะลุนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห กัดสองตัวหลุดสองตัวเลย โอ้ ตายแล้ว <laughs> อุตส่าห์เปิดหน้าลอกทันแล้วนะ อืม นี่ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่ห้าแต้มนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลุยต่อครับ เอาสักบ่ายสองก็พอละ เมื่อกี้หลุดไปสามตัว กัดสามตัวหลุดสามตัวเลยโหเซ็งมากเลยสงสัยแรงหมดเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวลุยต่อภาคบ่าย อื้อหือชอบอย่างนี้เหรอ เท็กซัสไม่ดีๆไม่ชอบนะ ครับ โอ้โหเดี๋ยว สะบัดดีจริงๆเว้ยปลาที่นี่เว้ย ดิ้นพันไงวะ มาครับตัวนี้ใหญ่หน่อย แต้มกินข้าวเสร็จกัดเลย แจ๋วมาก นี่นะฮะแต้มต่อไป อย่ามุดอย่ามุด โอ้โหหลุดจนได้ โอ้ยขนาดแบกหลังนะเนี่ย โอ้ย ได้ ได้แต่เก็บ หยอดใกล้ๆก็ไม่กินนะพี่ ต้องไปตีไปนู่นนะ
มันอาจจะวิ่งตามมา เรียกแล้วก็ตามมา
โอ้เบรกก็ปิดหมดแล้วนะไม่เหลือเลยนะเนี่ย โอ้จะวุ่งเข้าป่าอย่างเดียวเลยโอ้ ตาย
ฮะ ผมแหย่แค่ไม่กี่ไม้ครับ สมองก็คิดไปทางนั้นอย่างเดียวเลยอ่ะ ผมนะ
ผลงานปลารวมวันนี้นะครับได้มาหกแต้มนะครับ ก็ไซส์ไม่สวยเท่าไหร่ โหหลุดไปเยอะนะหลุดไปหนึ่ง สองสามสี่ประมาณสี่ตัวนะครับโอ้อ่อนใช่ไหม ได้เรื่องเลยเสียดายนะสี่ตัวนี้ก็สิบพอดีนะ ก็ไทยนานาช่วงนี้ ลมแรงนะครับแล้วก็ปลากัดดีกัดเรื่อยๆนะครับก็มีเขาได้กันข้างหลังกันก็เยอะนะครับได้กันทั่วบ่อนะครับวันนี้ มาก็ สนุกนะครับสี่ร้อยบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็สำหรับน้าๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกก็รบกวนกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนั่นได้แล้ว ลากันไปด้วยประการฉะนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ